มันเกิดอะไรขึ้นเออ
เรื่องบริษัท
โห ตอนแรกไม่คิดอะไรค่ะ มีคนส่งอีเมลมาว่า เนี่ยมีคนแอบอ้างชื่อบริษัทเรานะ เหมือนเขาไปทำ research มาว่า อ้าว ที่อยู่นี้ชื่อนี้มันกลายเป็นบริษัทเรา เขาก็เลยเหมือนชี้แจงมา ก็ไม่คิดอะไรค่ะ แต่ก็ตัดสินใจว่าไปแจ้งความละกันเผื่อไว้ แล้วกลายเป็นภายใน1อาทิตย์ค่ะ หลังจากที่แพทลงโพสต์นี้อะ คนโทรมาอีเมลมาคือ 20-30 คนได้มั้งคะแพทก็เลยตกใจว่าเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเราผู้เสียหายเยอะมากค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนอื่นต้องมาโดนหลอกมาเป็นผู้เสียหายเพราะพวกสแกมเมอร์ออนไลน์คือ มันกลายเป็นมันมาทุกช่องทางจริงๆค่ะ
ได้สอบถามผู้
คือเขาเอาบริษัทเราไปหลอกลวงเหรือวิธีการเขาทำยังไง
วิธีการเป็นยังไง
คือเขาส่วนใหญ่ที่คนลงรายละเอียดคือหนึ่งเขาใช้ชื่อเราเลยแล้วก็เขาใช้ที่อยู่เราคือข้อมูลบริษัทเราทั้งหมดค่ะ
ชื่อบริษัทเรา
รวมทั้งชื่อเราด้วยใช่ไหมแพท
แต่หนูไม่รู้ว่า อันนี้หนูไม่รู้ค่ะว่าแบบ
เป็นชื่อบริษัทแล้วก็เป็นที่อยู่เรา
ว่าเขาไปแอบอ้างในแชทถึงเราหรือเปล่าแต่เขาแค่บอกว่าบริษัทคุณแพทริเซียประมาณนี้ ซึ่งแค่นี้มันก็ทำให้คนแบบไว้ใจแล้วก็สบายใจแล้วอะแล้วก็พอไปดูข้อมูลใน Facebook อะค่ะทุกๆอย่างมันดูเป็นเพจที่น่าเชื่อถือมากเพราะมันมีการที่แบบยิง ad ด้วยแล้วก็คนแบบสนใจจริงๆอะไปคอมเมนต์ไปอะไรมันก็เลยกลายเป็นบานปลายมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผู้เสียหายไปถึงหลายร้อยหรือยัง
ใครได้คุยกับคนที่เขาบอกบ้างไหม
คุณแม่เป็นคนคุยโดยตรงค่ะคือแพทก็จะแค่ทราบว่าแบบเฮ้ยมันกี่คนแล้วแล้วก็คน actually เสียเงินไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะได้เช็คมูลค่าไหมคะ
ส่วนใหญ่แต่ละเคสเขาโดนเสียเท่าไหร่
ได้เช็คมูลค่าไหมว่าทั้งหมดความเสียหายที่เขาเสีย
คือคนละประมาณ 6,000 6-7,000 ค่ะที่โอนกันไปแล้วถ้ามันมี 20-30 คนคือมันแบบ เราก็อยากจะชี้แจงว่าเออมันไม่ได้มาจากเรานะคะเราก็ไม่อยากให้ใครไปเข้าใจผิดว่าเรามาทำการหาแบบว่านักพากย์เสียง
เออ
เออหนูก็งงว่าทำไมมันถึงไปถึงขนาดนี้ได้แล้วคนเชื่อ
มันมีเรื่องทางกฎหมายมาถึงแพทบ้างไหม
ณตอนนี้ยังค่ะเท่าที่คุยกับตำรวจก็คือเราเอาจริงๆเคสอย่างนี้เยอะมากสแกมเมอร์ทั้งออนไลน์ทั้งทางโทรศัพท์มันมีทุกช่องทางจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็แค่ชี้แจงแล้วก็ให้ทุกคนทราบว่าแพลตฟอร์มนี้ไม่ใช่แพลตฟอร์มเราแค่นี้ค่ะ
แปลว่าส่วนที่แพทชี้แจงไปคนเข้าใจผิดว่าเป็นแพท
คือมันก็มีคนคิดว่าอ้าวเหรอเราแบบเกือบไปแล้วคือหลายๆคนเหมือนเกือบจะเชื่อก็คือรู้สึกว่าโชคดีแล้วค่ะที่โพสต์ดักไว้ก่อนที่มันจะแบบหนักกว่านี้อะ
จะมีโอกาสเอาเรื่องเขามากแค่ไหนหรือว่าจริงๆแค่ชี้แจงออก
เอาจริงๆนะแพทก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงได้อะเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อแล้วล่าสุดแพทไปเช็คก็มันมีทั้งหมด2เพจนะคะแล้วเขาก็เหมือนเอาชื่อบริษัทแพทออกแล้วแต่เขาก็แค่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็เหมือนไปใช้บริษัทอื่นๆต่อไปอะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆคนระวังมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือทางมือถือก็ ฝากเช็คให้ดีๆก่อนโอนเงินให้ใครหรือว่าถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องโอนเลยค่ะ
อย่างตอนที่เราไปแจ้งตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเคสแบบนี้มันเยอะมากมันยากจริงๆที่เราจะตามกวาดล้างทั้งหมดคือเราแค่ต้องเป็นกระบอกเสียงนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะเรามีแพลตฟอร์มที่สามารถชี้แจงให้ทุกๆคนทราบแล้วก็ระวังเหตุดังนี้ค่ะ
ไม่สามารถอาจจะไม่ได้จับ ได้แล้วก็ได้เงินคืน
ถ้าได้คือไม่ได้เป็นเคส priority ค่ะคือมันก็มีเคสที่จริงๆเราก็ใหญ่กว่านี้ที่แบบอาจจะผู้เสียหายเยอะกว่านี้เรายังแบบเพจเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คงไม่ได้เป็นแบบ priority
โอเคพูดถึงเรื่องลูกบ้างเหมือนโพสต์ว่าเมื่อไหร่จะหน้าเหมือนหมามี คือน้อยใจหรือยังไงเออน้อยใจหรือยังไงคะ
แอบน้อยใจใช่ไหม ก็ไม่หรอกคือเราก็เห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่คลอดคือเหมือนคุณพ่อมากแล้วคือยิ่งโตก็อ่ะมีแววเริ่มหน้าหวานขึ้นนิดนึงก็เลยลงโซเชียลหน่อยให้ทุกคนเห็นอัปเดตว่าเออลูกก็หน้าหวานขึ้นแล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะ เออ
คือเราอยากได้แบบเสียง support ใช่ปะว่าแบบเริ่มเหมือนแม่แล้ว
ตอนนี้เหมือนเรา
นิดนึงนิดนึงก็
เหมือนเรากำลังเข้าข้างตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ
เต็มเต็มเลยค่ะเข้าข้างตัวเอง
ส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเริ่มมาทางเราแล้วอย่างเงี้ย
เหมือนเรา
เอาจริงๆไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยคือ
คือตีมาเลย
แล้วคือตอนนี้แก้มน้องใหญ่มากจนรักยิ้มหายไปแล้วใช่
เออซึ่งรักยิ้มอาจจะเป็นเหมือนเรา
แล้วเยอะ
แค่นั้นแหละค่ะ
แต่ไม่แต่ว่าเริ่ม
แต่ตอนนี้หาย
ไม่แต่มีคนบอกว่าตาเหมือนตากับปากค่ะ
อันนี้เราคิดเองหรือว่า
เออ
มีในคอมเมนต์จริงๆค่ะใช
เออ <laughs> จ่ริงๆน้อยใจไหมแบบรู้สึกฉันอุ้มท้องมาตั้ง 9 เดือนส่วนไหนนะ
9 เดือน เอาจริงๆเราไม่น้อยใจหรอกเพราะเราก็รู้สึกว่ามีแต่คนบอกว่าลูกสาวเหมือนพ่อดี
เออ
อ่า
แต่ว่าโชคดีเราก็เลยเอองั้นก็โชคดีแล้วแหละ
เออ เออ
คุณพ่อเขาปลื้มปิ่มยิ้มไม่หุบเลยไหมคะเพราะมีแต่คนทักว่า
คุณพ่อ happy มาก happy บอกว่าแบบก็นี่แหละ happy แบบ plan นู่น plan นี่อนาคตลูกเยอะแยะเลย
เขา plan ไปถึงไหนแล้วตอนนี้คุณพ่อ
ก็ plan ถึงลูกคนที่สองคนที่สามเขาก็ขยัน
ฮะ
ไม่แล้วคนแรกนี่
ทำงาน
plan ไปถึงเรียนตอนปีไหนละ
ไม่ใช่
ก็คิดถึงแบบก็ต้องวางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่คือคิดถึงการศึกษาคิดถึงว่าเขาโตมาเขาจะอยู่ยังไงมีการใช้จ่ายคือ
โรงเรียนแล้วยัง
plan เรื่องเงินทุกอย่างค่อนข้าง
คือวางแผนเงินถึงลูกจนเรียนปริญญาตรีอะไรอย่างงี้แล้วมั้ง
ก็เรียกว่าโดยรวมคือเขาขยันทำงานมากขึ้นหนูเองก็เหมือนต่างคนต่างแบบมีไฟมีกำลังที่จะทำงานหาเงินเพื่อลูกมากขึ้นค่ะ
พัฒนาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วเพชร
ค่ะ
พัฒนาการของน้องตอนนี้เป็นไงบ้างแล้ว
คือจริงๆหนูรู้สึกว่า มันมองได้หลายแบบค่ะคือถ้าเรามองตามหมอหรือตามหนังสือมันก็อาจจะมีเร็วบ้างช้าบ้างแต่หนูรู้สึกว่าไม่อยากเครียดแล้วก็ไม่อยากกดดันกับการเลี้ยงลูกมากค่ะเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างเขาก็พัฒนาการช้าเรายังไม่ได้ซีเรียสค่ะ เขาคว่ำยังตอนนี้จะ4 เดือนแล้วยังไม่ค่อยคว่ำเลยค่ะเพราะว่าหนักพุงคือติดพุงใช่แต่ว่าอยากยืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางเรื่องที่เขาเร็วกว่าเด็กวัยเขาแล้วบางเรื่องที่เขาก็อาจจะช้า
งั้นแพทเล่ามุมแบบว่ามุมคุณพ่อเขาหลงลูกสาวหลงลูกยังไงบ้าง
ค่ะ เอาจริงๆหนูว่าหลงพอกันเลยแต่ว่าด้วยความที่ลูกคนแรกหนูว่าไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเขาหลงมากอยู่แล้วมันแบบเป็นสิ่งที่เขารอคอยเขาได้เป็นคุณพ่อสักที
เออ เขาจะมีอาการยังไงเขาจะมีความแบบปฏิกิริยายังไงเวลาเขาเล่นกับลูกอะไร
โอ้โฮถ่ายคลิปเป็นประจำถ่ายเก็บทุก
เออ
moment บอกว่าแบบเนี่ยจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อถ่ายคลิปลูกโดยเฉพาะ
เป็นอย่างเงี้ยเหรอซึ่งมันมีเรื่องให้เราเซอร์ไพรส์ไหมเฮ้ย พี่โน้ตเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ไหมเหรอคือ เราก็ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบคุณพ่อได้ขนาดนี้เขามีจริงๆเขาเป็นคนละมุนอยู่แล้ว แต่ว่าเราเห็นความตั้งใจแล้วแบบเขามองอนาคตจริงๆแล้วเราก็happy เป็น Family Man เหมือนที่เขาคิดมาก
ซึ่งหลังจากนี้จบละครแล้วก็ไม่แน่เตรียมไปเนาะ
ก็ยังอยากวางแผนงานก่อนค่ะ แล้วเราค่อยตัดสินใจเรื่องน้องคนต่อไป
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะแพท เย้เย้เย้ โอเคไหม ทุกคนค่ะ